และแล้วเราก็ได้มาลองชิมร้านเนื้อแท้ของพี่โตสักที หน้าร้านตกแต่งได้อย่างสวยงาม จะรอช้าอยู่ใหญ่ลุยสิครับ วันนี้เราสั่งมาทั้งหมด สาม เมนู เมนูที่หนึ่งคือข้าวมันดี้เนื้อหมก เมนูที่สองกะเหลาเนื้อทุกอย่าง เมนูที่สามกะเพราเนื้อสไลด์ ไม่รอช้าครับ ชิมกันเลย เหยาะน้ำจิ้มซะหน่อย กับข้าวหมกของเขา ข้าวเม็ดล้วน อร่อย น้ำซุปของเกาเหลานี่จะมีความหอมหวาน รสชาติยั่วๆเลยครับ แต่ทีเด็ดเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเนื้อตุ๋นนะ เรียกได้ว่าละลายในปากกันเลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็นกากเจียวนะครับ ถ้ากรอบกว่านี้แจ่มเลย เมนูมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งสเต็ก โจ๊ก ก๋วยเตี๋ยว สลัด น้ำก็มีให้เลือกอยู่มากมาย เรียบร้อยเกลี้ยงครับ อ่ะ ดูบิลกันหน่อย บ๊ายบาย